ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา
ผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณามาเป็นประธานให้ทุกจังหวัดในพื้นที่ที่เราทำกิจกรรมนะครับผม
สรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาสิกขาปะทังสมาธิยาสีเลนะสุขติงยันติ
นะเมตังสเมตาปะตัน ตา อวิกิตติตาปริตังตาลิเก วิมาหา เน ทิเประเท เกหวะทุมหิเก ตุเอวาจรทะลวิสเม ตเสระเทติโนนะโมโหมัตยาราชาสร
ราชิกาเทวาตาสมโนตา
เอสุ
จาวติงสานังเทวานัง
ทัน
อานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาตาตังภะคะวตาปาราณสิยัง
โมชติ
โอเลสักยานัง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาข้าพระพุทธเจ้ากันนะครับอิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนา ปูเช มะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขเดิน
สาธุ ด้วยกัน
ร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้นะครับผม
พ่อค้าประชาชนที่ได้มาร่วม ใน พิธี เจริญพุทธมนต์ พฤกษามหามงคล แจกกล้าไม้มงคล10 ชนิด10 ล้านกล้า ที่ในวันนี้ประกอบพิธีพร้อมกันในสังกัด กรมป่าไม้ ทุกแห่งที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งนี้ก็เพื่อ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และเพื่อเป็น สิริมงคลแด่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ระโสยะทาน
มหามงคล ในส่วนภูมิภาคณพื้นที่รับผิดชอบของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 สระบุรี โดยใช้บริเวณที่ทำการของหน่วยงานท้องที่ ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี เป็นสถานที่ครั้งนี้ ผม ขอรายงานให้ทราบถึงความเป็นมาของโครงการ พิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤกษามหามงคล ดังนี้ สืบเนื่องจากการประชุม มอบนโยบายของ พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายจตุพรบุรุษพัฒน์ได้มีดำริให้กรมป่าไม้ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับผู้เกี่ยวข้องในการปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทย โดยให้นำต้นไม้ที่จะแจกจ่ายเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนทั่วประเทศ จำนวน 10 ล้านก้า 10 ชนิด เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และประพรมน้ำมนต์ในงานพิธีขึ้นในวันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม 2563 พร้อมกันทั่วประเทศ ส่วนกลางจัดขึ้นที่กรมป่าไม้ สำหรับส่วนภูมิภาค ได้มอบหมายให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ท้องที่ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้สาขา ดำเนินการให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ เพื่อที่จะได้นำกล้าไม้มงคลที่ได้รับแจกไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง และสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระบุรี ตลอดจนหน่วยงาน ราชการและองค์กร บริหารส่วนท้องถิ่น
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับ ได้มาร่วมในพิธีอันเป็นมหามงคล ซึ่งพร้อมใจกันจัดทั่วประเทศตามนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราได้เห็นการถ่ายทอดสดจากส่วนกลางไปเมื่อสักครู่นะครับที่กรจัดการป่าไม้ที่ 5 สระบุรีนี้ ก็ถือว่าพวกเราได้ร่วมนะครับกิจกรรมมันเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นมหามงคลกับพวกเราในการ ที่จะ ยกระดับตนตาม แนวพุทธมนต์ให้กับพวกเรารวมทั้งก้าวไม้มงคลที่ได้รับแจกในวันนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น สิ่งที่เป็นมงคลกับพวกเรานะครับในการทำงานต่อไป ขอขอบคุณผู้จัดงานแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงาน แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ขอ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้รับก้าวไม้มงคลไปปลูกตามหน่วยงานในสถานที่ต่างๆ ตามความเหมาะสม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
รัตดาสุรพันธ์นะครับวัฒนธรรมสนธินะครับท่านบุญเลิศนะครับนอกโพนะครับประธานเครือข่ายรสทมีตำรวจภูธรนะครับสถานีตำรวจภูธร นาทลาสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 2ศูนย์มอนใหม่เฉลิมพระเกียรติครับบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงครับ สำนักงานน้ำบาดาลสระบุรีที่ท่านอยู่ในมือในตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตทุกท่านครับผมครับ วันนี้เรามี ของเรานะครับทั่วทั้งจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับแล้วท่านใดที่
นับหน่อยนับหน่อย